<coughs> ปูว่าบ่ให้ไปซื้อไปซื้อกับเขาว ไปซื้อข้าวผัดครับพี่น้อง กินข้าวน้ำปูนี่เห็นป่ะ นี่ปลาหวานนะเนี่ย นี่ อันนี้ปลาหมึก มีแต่ไข่ อันนี้เนื้อแห้งปูกับอบใหม่ๆอันนี้สมหัวปลากินเป็นบ่
บ่เป็นครับ
บ่เคยกินดิบสิลูกอันนี้ก้อยเหลือเมื่อเช้านี่ปูก็กินนึกเอาเด้ อืม แซ่บ ปูกินก้อยปลากินบ่เป็นมันบ่เด็กน้อยเนาะบ่กินนะ แต่ว่าบางคนน้อยๆก็กินเนี่ย เพราะว่าพ่อแม่กับพากิน บ่กินดีแล้ว
ผมกินเป็นแต่แจ่วบอง
อืม อันนี้กินเป็นบ่นี่เนื้อแห้งจ้ะ
เป็นเป็นครับ
จึมขนาดปูอบอย่างดีเด้
ไปใจเกียรติเฉลี่ยครับ
บ่ เหยียดเสลียกรอบกรอบปูอบกรอบให้
อืม
กรอบบ่ล่ะ
กรอบอยู่ครับผม
กอบแก้วรุ่น
กรอบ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 เนี่ย
<laughs> อ๋อ
ผมเงืดว่าป้าอบสองเทีย
อืม
โอ้ยเนี่ย
อืม
ปลามึงเคยกินบ่ลูก
อันเคยอยู่ครับปู อันนี้ลามือสั่นนี่แหละบ่เคยกินข้าวกับปูจักเที่ย
โอ้ยมาสั่นยังอยู่นี่เอาเส้นปลาหมึกเลี้ยว
โอ้ย เลยคิดว่าเหมือนปูนะ
กินเบิ่งมันสิแสบบ่อันบ่เคยกินก็ลองในครั้งแรก คือยังปูเป็นน้อยปูไปรับ เขาจะเอาแกงอะไรแม่แกงสายบัวใส่ปลาทู
อืม โอ้ย
ปลาทูตัวน้อยๆเป็นตัวเป็นตัวเขาจะเอาแกงใส่มาในน้ำแรงก็แต๊ดอยู่ อันบ่มีอย่างได้ไม่แต่สายบัวกับอัน กับปลาทูสดกินไม่ลูกที่นี่ อันเป็นน้ำจืดๆมันเฮากินกะจัดเนาะ สมัยแต่ก่อน
ไม่ก็เก็บไปเลย
ก็ไปกิน มันจะเป็น เป็นจืดๆน่ะ
ครับจะสวัสดีแม่อ้อ
แล้วก็กินอะไรไหม อ๋อ
สวัสดีครับ
คุณหลานสวัสดีครับ
ทีนี้ก็กินอันนั้น กินตัวปลาปลาไข่ๆไหม
อืม
บาดนี้หูป่ะป่ะ
อืม
อยู่ในถ้วยน่ะ
ครับ
มีปลาทูตัวเดียว
ปลาทูตัวเดียว
นอกเนื้อใส่อันไม่ตั้งแต่อันสายบัว
ไข่บัว แสดงว่าดนครับ
หืม
รุ่นเกิดท่านถึงดนครับ
พศสองแปดเนาะอันนี้ปลาหวานได้หรอล่ะ
ครับ สองแปดไหม
เสียเมืองปลาหวาน
ได้นั่งอยู่นี่ก็ได้เกิด
ไม่ได้เกิดเจ้าคนดังอยู่เนี่ย
นี่ผมได้เกิด
เธอเกิดพศอะไร พี่
เอกสองหา
อืม
ก็พี่เกิดท่านเพราะว่าปูเป็น
แต่ที่อยู่เกิดสอง
เกิดท่านกับท่านเกิดท่านกับท่านหูเรื่องเนาะ
หมอลำแต่พศสองแปด
อืม
อืม
สองแปดได้เป็นหมอลำอ่ะ
ครับ
เออยิ้วไปตั้งเกิดมั้ง เป็นอากาศอยู่
หนูขอเรียกอันเป็นพ่อเอกได้ไหมครับ
พี่ยูเขาเกิดตั้งแต่รุ่นบ้านกระเดือ
ได้
หนูเรียกพ่อเอก
ตั้งแหมคุณพ่อ
ฮะ
พี่ยูเขาเกิดตั้งแต่รุ่นบ้านกระเดือตั้งแหมอะไรก่อน
หนูเรียกพ่อเอก หนูเรียกพ่อเอกนะครับ
คนว่าพ่อเอกครับได้
อืมพ่อเอ๋อืม
ให้พ่อเอิ้นแม่
เออ
ให้เอิ้นพ่อเอิ้นแม่
อืม
แล้วแต่น้องคอปเตอร์จะเรียก
อืมพ่อ้
โอ ยเนาะ
อืม
ปูเอกก็ไม่
นะ กินแต่แซ่บด้วยกินของกระปูนะอย่าสั่นเด้
ครั้งแรกเพิ่นว่า
ครั้งแรก เดี๋ยวกระชิ้นมาเนี่ย อืม ยุงเยอะมากยุงป้าดยุงตัวบางไงนึง
ระยะยุงบูยุง
ป้าดกินข้าวครับพี่น้อง
อืม เนี่ยปูนังซี่กันปูกิน
บ่บ่แม่นแมงกัดสูตรบ่ครับเนี่ย
ส้มนี่
ป้าดจะว่าแดงเนาะ
ส้มวัวนะครับเนี่ย
ได้ยุง ยุง ทั้งหลายจุ่ม
เนี่ยนี่มาพริกหน่วยหนึ่งดิ ปูมักกินซี่ปูเฒ่าเนาะ
อืมยอมรับเลยว่าเท่าแล้ว <laughs> ยอมรับแล้วยอมรับแล้ว ยอมรับแล้วอืมกินข้าวครับ